ดูมันมันจะไม่สบายดูมันจะทำทำไมมันจะใจเสียใจ ผู้ชายมันดื้อเป็นได้ขนาดนี้ไม่ผู้ใจจริงๆก็จะปวดหัว
มันจะเป็นที่จะดูสนับใจบอกปีจบจึงสนุกมันตามไม่ติดผมว่าเป็นไม่ติดเพื่อกูชัดจริงผมว่าโดนกูผิดไง ไปหาแม่มึงยังไม่ตายยังพอมีแรงหายใจ ที่ทำให้มึงร้องไห้
ไม่ต้องไปแคร์
ปล่อยมันตายไปซะมันตามไม่ตาย
ย่
ไม่มีเลยสองตัวไม่มีแดง
ย่
มึงจะเป็นจะตายคนโยนคนจริงไม่ใช่เรื่องแรกเอาเรามึงยังไม่ไหวเขาต้องมึงยังต้องมึงแพ้ไม่หัวยังหายใจได้มึงยังไม่ตายมันไม่ต้อง ยกไม่ได้แดงแดงยกไม่ได้แดงแดงยกไม่ได้มึงยังหายใจมันคือเรื่องจริง เขาต้องมึงแซ่บเขาต้องมึงแซ่บไม่มีหัวยังหายใจได้มึงยังไม่ตายมึงไม่ต้อง อย่าไปเสียดายกับผู้ชายเลวๆแค่คนเดียวนะฮะ
ขออนุญาตนะคะก่อนจะร้องเพลงต่อไป
ทำไมครับ
น้ำพัดลมขึ้นนิดนึงนะฮะ มันรู้สึกว่า
ทำไม
รอพี่ มอง
คล้ายๆปลาหมึกอ่ะ
อันนี้ปลาหมึกย่างหรือปลาหมึกสดมาก
มามาเอา
เกียมเกียม
เหมือนเพิ่งผ่านการเลเซอร์มา อ่ะที่รักขาผ่านไปยังมีแดดเพลงต่อไปขออนุญาตหยิบเพลงจ้าอีกนะคะไหนๆคอนเสิร์ตจ้าแล้วเล่นเพลงจ้ารัวๆเลยขอเสียงผู้หญิงที่ยังไม่มีผัวหน่อยสิคะ มีทองช่วงหัวที่ไหลเข้าหัว ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะ มีทองช่วงหัวยังไม่มีผัว มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัว
โอ้โหเฮ้ย ขอหนักๆสู้ข้างหน้าหน่อย
ซ้ายมือบอกอยากเห็นพี่มาร์คจังเลยค่ะ
ซ้ายไปเลยซ้ายไปเลย ทางซ้ายสู้ไหมเอาเต้น ยอดแล้วว่าโอ้โห มีพัดให้ด้วย
ขวามือบอกอยากเห็นพี่มาร์คจังเลยค่ะ
นี่เลยขวามือทางนี้เลย สู้อยู่แล้วขวามือขวามือ
ตรงกลางบอกอยากเห็นพี่มาร์คจังเลยค่ะ
ตรงกลางอยากจะไปยังไงวะเนี่ย ตรงกลางมาตรงกลาง
เดี๋ยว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  มีอะไรอยากจะบอก
มาเป็น character เลย
มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่อยากเห็นไหมคะ
เฮ้ย ไอ้นี่ทะเลาะกับคนดูอีกแล้ว
มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่เขาอยากดูเราเต้นไหมคะ
อย่าเพิ่งไปถามตอนนี้ดิ
คอนเสิร์ตอาจจะเหนื่อย อ่ะที่รักค่ะขออนุญาตจัดเพลงจ้าห้าเพลงรวดเลยเพลงแรกมีทองอุ้ย
ฮะ
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ เดี๋ยว เล่นในวัดนะฮะขอขอบพระคุณลูกลูกขอโอ้เดี๋ยวขอบพระคุณขอบพระคุณลูกนิมิตด้วยโอ้โหใครจะไปเคาะคอได้
แตงโม
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับแตงโมด้วยนะคะเดี๋ยวไปฝากคุณพ่อนะคะตอนนี้
ฮะ
ตอนที่ป่วยเป็นน้ำตาลตกตอนนี้ออกจากโรงพยาบาล
ครับผม
น้ำตาลขึ้นอีกแล้วนะคะ
ผมนึกว่าหายแล้ว
จ้าอันไหนคะนี่เหรอคะขอบพระคุณนะคะ ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นเมืองกาญจน์ทั้งใหญ่ทั้งยาวของนางฟ้าคลองจินดาไม้ละยี่สิบบาทฝากโปรโมทให้หน่อยอะไรอะ
โอ้โหมาเป็นเซต
ฝากโปรโมทให้หน่อยค่าโปรโมทโอเคค่าโปรโมทนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเออได้มาร้อยหนึ่งเราก็ต้องขออนุญาตรีวิวให้หน่อยนะคะ
รีวิวเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เอาเฮ้ย โอ้ย
บอกตรงเลยนะคะ
จะมารีวิวอะไรตอนนี้เรา
แล้วปากก็อ้าไม่ค่อยได้
ทำไมกัน
ไม่ได้อ้าลักษณะนี้มานาน
ไม่ได้กินโอ้ย
หนูพูดตรงอะไรนะคะ กินแบบนั้น กินยังไงคะไหนขอดนตรีให้แดนเซอร์ที่ได้ดูหน่อยนะคะ
มันมีวิธีกินอย่างอื่นด้วยเหรอ
เดี๋ยวกูไปไกลๆก่อนในวัดด้วย
มันจะกินยังไง เฮ้ย กินดีๆ เล่นตะลุ้นกันหมดแล้วนะ แล้วนะเอาเอาเป็นว่าเอาฟรีกันแค่นี้เถอะเนาะ
ขออนุญาตร้องเพลงที่รักขาห้าเพลงรวดอ่ะโอเคได้รับรางวัลอีกแล้ว
เออฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคนสวยจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ห้าเพลงรวดเพลงแรกมีทองทั้งผัวไม่ผัวก็ได้เพลงที่สองจีบหน่อยอร่อยแน่เพลงที่สามสวยวนไปค่ะรู้จักไหมคะสวยวนไปค่ะเพลงที่สี่เห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะ
ฮะ ฮะ
เพลงที่ห้าสตอแหลก็แล้วกันนะคะมา
มา